เจริญพรโยมนะ อันนี้ก็คือกำแพงของเจดีย์นะ กำแพงของเจดีย์เนี่ยจะมีเสาปูนหรือว่าเสาตรงนี้ สี่สิบกว่าต้นนะ ที่ เราตั้งใจแล้วก็สั่งวัตถุก็คือว่าเราจะได้หัวบัวนะ หัวบัวตรงนี้เป็นสแตนเลส น่าจะว่าทนแดดทนฝนดีนะ ก็ราคา ไอ้ก้อนหนึ่งหรือว่าเสาหนึ่งเนี่ยอยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะ ถ้าญาติโยม ช่วยการบริจาคต้นสองต้นก็คือต้นละสองร้อยห้าสิบ มีทั้งหมดอยู่สี่ร้อย สี่ร้อยต้นก็คือสี่ร้อยหัว ซึ่งหัวบัวทั้งหมดนะก็มีสี่ร้อยนะดูซิมันจะเป็น กำแพงนะรอบๆกำแพงนะ ไอ้กำแพงเก้า เก้ายอดจะอยู่ตรงนี้อ่ะ ข้างๆตั้งแต่ฝั่งนั้นเป็นต้นมาก็คือกำแพงอย่างนี้ มันต้องใส่หัวบัวนะ เพื่อเป็นการคอนโทรลและสวยงามนะจะทำเป็นสเตนเลสนะ ก็อยากจะบอกบุญญาติโยมนะที่อยากจะมาร่วม เป็นหัวบัวให้กับกำแพงแก้วของ เจดีย์วัดห้วยบง ก็สามารถร่วมทำบุญได้หัวละสองร้อยห้าสิบ รวมทั้งหมดอยู่สี่ สี่ร้อยหัว ก็ขอให้ได้ทำบุญตามศรัทธานะโยมนะยังไงก็โทรหาอาตมาก็ได้ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก สอง แปด เจ็ด